ขับเดิมๆยาวเนินดีกว่า วันนี้ชาลีอยู่กับนี่เลยนะคะ Ranger รุ่น Stormtrak นะคะ เป็นตัวขับสี่ด้วยราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ นอกจากจะหล่อรวยแล้วนะคะ คันนี้แต่งหล่อด้วยพี่ๆเห็นไหมแร็ปสีเทาแลมโบเลยต้องบอกเลยว่าคันนี้นะจัดทรงยกสูงด้วยนะคะ แต่งหล่อมากมาดูกันเลยค่ะว่าจะหล่อแค่ไหนเริ่มกันที่ด้านบนก่อนเลย อันนี้นะคะ ติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีดำด้าน อันนี้ชาลีต้องบอกเลยว่าแต่งหล่อมากเลยนะ แล้วก็สเกลเป๊ะเหมือนพี่ใหญ่แรปเตอร์เลยค่ะ แล้วสีรถก็ยังเป็นสีเทาแลมโบอีกนะพี่ๆโอ้โหหล่อจริงๆค่ะ ติดตั้งนะคะเป็นอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ สีดำด้านสำหรับกระจังด้านหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของ Victor นะคะ เป็นซีรีส์สามนะคะนี่ความถี่ประมาณนี้เลยสำหรับตัวซีรีส์สามนะคะ แล้วก็ลูกค้าเลือกไฟนะคะ เป็นสีขาวสามดวงนะคะ ตัวกระจังนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีไฟด้านข้างนะคะ สีขาวติดตั้งนะคะ ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านๆแบบนี้นะคะ ไฟ daylight นะคะ ตัว C ค่ะพี่ๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ในรุ่น Stormtrak ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่ก็จะได้ตาลูกแก้วแบบนี้เลย เป็นตาวงกลมแบบนี้เนาะ แล้วก็ปั๊มคำว่า Performance แอล อี ดี นะคะ อันนี้คือได้มาจากโรงงานเลยนะพี่ๆ แล้วก็ขยับลงมาที่ด้านล่างเลยนะคะ ชุดแต่งอันนี้ก็เป็นชุดแต่งวิกเตอร์เหมือนกันนะคะ พี่ๆใส่ชุดแต่งเข้าไป แล้วก็ชาลีก็สั่งแรปสีเทาแลมโบนะคะ เก็บงานให้สำหรับตัวขับสี่ต้องบอกเลย พวกระบบเซ็นเซอร์ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะ แต่นี่ค่ะชุดแต่งเรานี่เห็นไหมว้าวให้เซ็นเซอร์นะคะ ระบบการใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะคะ ก็คือใช้งานได้เลยแล้วก็หล่อด้วยใส่ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะพี่ๆสำหรับตัวคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อของวิกเตอร์ค่ะ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสีดำด้านนะคะคันนี้แล้วก็นี่ช่วงล่างนะคะ เป็นไงหล่อมาก อันนี้คือแบบว่าแต่งจัดเต็มจริงๆพี่ๆส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็น Stormtrak เปลี่ยนแม็กยางแล้วก็ยกสูงเนาะแต่คันนี้จัดเต็มเลยมาเริ่มกันสำหรับแม็กนะคะ เป็นแม็กของ A Vampire แม็กลายนี้ค่อนข้างฮิตเลยค่ะพี่ๆก็จะเป็นสีดำเงาเนาะขีดสีบอลเงินนะคะ แล้วก็จะมีหมุดตรงนี้ให้ด้วยนะ รอบๆแม็กนะคะ จับคู่นะคะกับยางนะ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า ดอกยางใหญ่ๆ อันนี้เลยนะคะ เป็นของ Crossleader นะต้องบอกเลยว่ายาง Crossleader อ่ะค่อนข้างลูกค้าค่อนข้างให้ความนิยมนะสำหรับรถยกสูงนะคะ ก็แนะนำเลย ดอกยางจะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รถยกสูงชาลีแนะนำเลยนะคะ พี่ๆเพิ่มงบหน่อย ติดตั้งนะคะ ปีกนกไปด้วย อันนี้เป็นของออปชั่นค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะพี่ๆก็เผื่อไปเลย เพราะว่าการขับขี่เนาะช่วงล่างนะพี่ๆแนะนำใช้ของดีไปเลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะคะ พี่ๆนี่ตัวนี้เป็นกล้องนะ เวลาเปิดประตูมีไฟส่องสว่างให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆแล้วก็ติดตั้งนะคะกันศาสตร์เบ้ารองมือเปิดชาลีติดตั้งให้แล้ว ส่วน ราวหลังคาเห็นไหมพี่ๆราวหลังคาขนาดใหญ่อย่างเงี้ยคือจะมีแค่ใน Stormtrak เท่านั้นนะคะ พี่ๆสามารถปรับใช้ได้เลยเขาสามารถไขว้ไปมาได้ด้วยนะพี่ๆราวหลังคานี้พิเศษมากๆเลย ของแต่งที่ชาลีติดตั้งเพิ่มมีอะไรอีกนี่เลยค่ะกาบข้างประตู อันนี้เรียกว่ากาบข้างประตูนะคะ พี่ๆนี่เป็นของแบรนด์วิกเตอร์นะคะ ก็เข้าเซ็ตกันหมดเลยสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งเป็น roll bar เหล็กของ Outlander ด้วยนะคะ ทรงนี้ก็คือนิยมจริงๆ มีไฟข้างหลังด้วยนะ อยู่ข้างบนค่ะพี่ๆ ติดตั้งนะคะเป็นข้อไฟท้ายนะคะ สีดำด้านหล่อๆแบบนี้เลย ข้อฝาท้ายนี่พี่ๆดู จะมีค่อนข้างนูนพิเศษหน่อย อันนี้จะเป็นตัวที่นูนหนาขึ้นมาหน่อยค่ะพี่ๆ ประมาณนี้เลย สั่งทำเป็นสีดำด้านนะ คุมโทนเลย ตัวพื้นก็เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือ FORD เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกล้องด้านหลังนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับกล้องเนาะสำหรับตัวอะคริลิกนะคะ ก็ติดเพิ่มนะคะ เป็นสีดำด้านนะ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นของ Data นะคะพี่ๆห่วงลากจูงอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงพี่ๆเลือกได้เลย ให้ทำสีไหนนะคะทำสีได้หมดเลย นี่เป็นไงคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อมากเลยหล่อรวยไม่ไหวนะคะนี่สไตล์ออฟโรดเลย จะทรงยกสูงให้ด้วยนะคะพี่ๆนี่ถ้าอยากหล่อแบบนี้นะคะ แคปรูปแล้วก็ทักมาหาชาลีได้เลยเดี๋ยวชาลีทำโปรโมชั่นให้นะคะ โทรหาชาลี ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะคะสำหรับตัว Stormtrak นะมีให้พี่ๆเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะ ส่วนลดจุกๆเลยหรือฟรีชุดแต่งแบบนี้นะคะทักหาชาลีได้เลยค่ะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะ